ถ้าจะได้ลงคลิปก็น่าจะประมาณสี่โมงแล้วกัน ถ้าใครอยากตามก็รีบไปตามนะคุณผู้ชมเกม Double Fortune ของค่าย pg นะครับผม เช็คเค เอาละครับก็กราบจีวิดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องมันต้องทางอันนี้ชื่อเดิมนะคุณผู้ชมและวันนี้เรามาอยู่ในเกม Double Fortune ในค่าย pg slot นะผมกับเกมนี่แหละเกม เขาเรียกว่าเกมแต่งงาน pg หรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันคุณผู้ชมแต่แบบเป็นชื่อที่ หลายๆคนเขาเรียกกันนะแต่ว่าถ้าชื่อเกมมันชื่อ Double Fortune แล้วกันคุณผู้ชมมาเรามากับเงินทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมวันนี้เราจะไป เริ่มกันที่ ทำไม bet ไปสูงยังวะ <coughs> bet สี่บาทห้าสิบตังค์ไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ไปดูที่สิบหมุนแรกกันก่อนเลยนะครับผมวันนี้ไม่มีสูตรนะคุณผู้ชมแค่มาเช็คดู ความเฟี้ยวของเกมนี้เฉยๆไม่ได้เล่นนานเลยนะเกมนี้ผมลืมไปเลยนะเพราะว่าเคยมี พอดีเลื่อนๆผ่านแล้วเห็นก็เลยอยากลองเล่นดูนะคุณผู้ชม สวยสามสิบเจ็ด กลับมาแดนกำไรเฉยอยู่ดีๆ ฮึบ เข้าฟรีเกมเฉย โอ้ยขออภัยคุณผู้ชม เข้าง่ายแบบนี้ไม่จ่ายแน่นอนเลยสไตล์ pg คุณผู้ชม เอาถือว่าได้เรื่องอยู่ได้รอบหมุนมาสองรอบแล้วกันคุณผู้ชม สำหรับใครที่มีเกมไหนที่อยากให้ผมเล่นให้ดูก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะผมเฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องจัดอะดีโอ้โหพูดกำลังพูดเลยเมื่อกี้ถือว่าสวยนะคุณผู้ชม ตัวคูณเยอะแล้วนะ ต่อไปนี้น่าจะไม่คูณแล้วล่ะผมว่า อืมรอบหมุนได้เรื่อยๆถือว่าจ่ายอยู่นะคุณผู้ชมจ่ายเยอะเอาเอาเรื่องอยู่นะสามร้อยสี่สิบนะฟรีเกมเปิดมาฟรีเกมแรก ถือว่าผิดคาดกับสไตล์สล็อต pg นะคุณผู้ชมเข้าง่ายแต่ว่าแจกวันนี้ โอ้ยฟรีเกมแรกจัดไปสี่ร้อยเจ็ดสิบว่ะ <coughs> ได้เรื่องคุณผู้ชม เราไปไปไปโผล่เบ็ดยี่สิบเจ็ดได้ไงวะเนี่ย <coughs> เอาสักเบ็ด สิบแปดก่อนนะครับคุณผู้ชมไปดูสามสิบหมุนเลย ถือว่ามาดีนะคุณผู้ชม อ้าวเฮ้ยมันอย่างเงียบดี เฮ้ย โอ้โหมันไปกินน้ำเมื่อกี้ เอาจริงดิ พันสี่เหรอ จริงๆควรพอได้แล้วนะคุณผู้ชม แต่มันไม่ใช่กับผม ถ้ามันจะไปไปขนาดนี้แล้วก็ไปเบ็ดสี่สิบห้าเลยแล้วกัน มันต้องมาแหละ เมื่อกี้มันก็แตกไปแล้วคุณผู้ชม แสดงว่าเป็นช่วงเวลามันนะ วันนี้ผมเล่นอยู่ประมาณที่ บ่ายสองนะคุณผู้ชม น่า ถ้าจะได้ลงคลิปก็น่าจะประมาณสี่โมงแล้วกัน ถ้าใครอยากตามก็รีบไปตามนะคุณผู้ชม เกม Double Fortune ของค่าย pg นะครับผม เช็ดเค อะไรกันครับเนี่ย เข้าไปเกมปิดท้ายไปสวยๆ โอ้โห ไม่เข้า เฮ้ย หรือว่าเราเลิกดีวะคุณผู้ชม เก็บกำไรดีกว่าไหมวะ เอาไปเล่นเกมอื่น เก็บกำไร pg ไปเสียให้แพ็กมาติกดีกว่า ดีไหม เอา เอาหมดสิบหกหมุนเลยแล้วกันคุณผู้ชม ถ้าหมดสิบหกหมุนนี้ผมพอนะ ผมเอากำไรเราไปจ่ายให้แพ็กมาติกดีกว่าครับผม <laughs> เข้าฟรีเกมปิดท้ายซะด้วย ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะคุณผู้ชม งั้นถ้าจบฟรีเกมนี้ ผมไปเลยดีกว่า ไม่ไม่เดี๋ยวดูก่อน มันจะจ่ายไหม ถ้ามันจ่ายเยอะผมก็ไปเลยนะคุณผู้ชม ขึ้นสักเจ็ดพันพอ โอ้ ดูไม่ทันเมื่อกี้ เอาอีกแล้ว สองพันสี่เหรอ พอคุณผู้ชม ฟรีเกมนี้ผมพอเลยนะจริงๆ เจ็ดเค โอ้ย ฟรีเกมมันเอาเรื่องจังอะ โอ้ย ทุนร้อยแตกหมื่นว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย มันมาดิคุณผู้ชม Double Fortune ค่าย pg รู้สึกว่าช่วงนี้ pg ผมบอกเลยนะว่า สำหรับคนทุนน้อยสักแบบร้อยสองร้อยหรือว่าไม่เกินนี้ แตกโคตรดีเลยนะคุณผู้ชม ยิ่งเบ็ดบาท โอ้โห อย่างกับแจกเงินช่วงนี้แต่ว่าแพ็กมาติก ผมขอบอกว่ามันก็เล่นสนุกคุณผู้ชมแพ็กมาติก แต่ว่า ช่วงนี้มันดูแตกยากชิบหายแหละแพ็กมาติกอะที่ผมไปเล่นมาล่าสุดเกมสนุกนะ ฟรีเกมน่ะไหลโคตรดีแต่ว่ามันก็ยัง จ่ายทุนเราคืนเฉยๆนะคุณผู้ชมอ่ะสำหรับวันนี้ Double Fortune ของค่าย pg ก็มาทุนร้อยแตกหมื่นคุณผู้ชมสำหรับผมผมว่าโอเคแล้วนะผมผมเข็ดแล้วนะ ไม่โลภนะคุณผู้ชมเก็บกำไรดีกว่าสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอกันแค่นี้คุณผู้ชมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม